สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเที่ยวไฮตากนะคะ บ้านไฮตากอำเภอภูเรือจังหวัดเลยค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่หลาย ๆ คนอยากมาเช็คอินนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาชมด้วยกันนะคะ ว่าแบบสวยจริงๆไหมนะคะ ตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นนะคะ เป็นบันไดทางขึ้นไปร้านกาแฟค่ะ แล้วก็เป็นที่เราจะไปเช็คอินเข้าที่พักด้วยนะคะ ต้องขึ้นบันไดไปนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ เดี๋ยวขึ้นบันไดไปด้วยกันนะคะ สองข้างทางก็จะปลูกดอกไม้ค่ะ สวยนะคะนี่แบบว่าเขาปลูกได้สวยมากเลยนะคะ ทางขึ้นนี่ร่มรื่นนะคะ เย็นสบายด้วยนะคะ ก็จะชมดอกไม้ไปด้วยขึ้นบันไดไปด้วยเลยนะคะ เห็นไหมร่มรื่นเนาะโอเคเลยนะคะเนี่ย บันไดก็ไม่ได้สูงมากนะคะ นี่เลย ดอกไม้สวยๆ แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็จะมีบ้านพักหรือว่ารีสอร์ทนะคะ ไว้ให้นักท่องเที่ยวชม ให้นักท่องเที่ยวแบบพักนะคะ ข้างบนก็จะเป็นจุดชมวิวค่ะนะคะ เดี๋ยวเดินไปด้วยกันเรื่อยๆนะ นี่เลยค่ะ ดอกไม้เต็มไปหมดเลยสองข้างทางเรานะคะ ถึงแล้วนะคะ โอ้ดอกไม้ อากาศเย็นสบายเลยนะคะ เพราะว่าดอกไม้อาจจะเยอะด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นคริสต์มาสนะคะ ถึงแล้วค่ะ ถึงร้านกาแฟแล้วนะคะ เราก็จะสั่งกาแฟด้วยแล้วก็เช็คอินที่พักด้วยนะคะ มีกาแฟดิบด้วยนะคะ มีเมนูให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วแต่เราจะเลือกนะคะ กาแฟแล้วก็เครื่องดื่มอย่างอื่นก็มีเหมือนกันนะคะ นี่เลยค่ะเขาจัดร้านได้น่ารักนะคะ ดูดิ ชมด้วยกันนะคะ อันนี้เรามองจากข้างบนนะคะ ก็จะเห็นบ้านพักนะคะ แล้วก็กระโจมที่พักนะคะ แล้วก็มองไปนู่นไกลๆก็จะเป็นโซนท่องเที่ยวทั้งหมดเลยนะคะ เป็นรีสอร์ทเป็นที่พักนะคะ นี่ก็เป็นดอกไม้ค่ะ น่ารัก น่ารักเลยเห็นไหมสวยเลย ดูสดชื่นนะคะ ดูสดชื่น ดูมีอะไรนะคะ ดูแบบไว้ให้สำหรับนักท่องเที่ยวถ่ายรูปด้วยประมาณนี้นะคะ ที่เรามาถึงตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงนะคะ แต่ว่าอากาศข้างบนเนี่ยเย็นสบายค่ะ ลมพัดตลอดเลยนะคะ แบบนี้เลยเย็นค่ะ เย็นสบายนะคะ ส่วนโซนนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นโซนแบบให้นักท่องเที่ยวนั่งจิบกาแฟแล้วก็ชมวิวด้านล่างค่ะ สวยๆเลยนะคะ ชิลๆไปนะคะ นี่เลยค่ะ สวยนะคะนี่เห็นไหมดอกไม้ก็น่ารักนะคะ สวยสดชื่นเลยนะคะ อันนี้ก็ไว้สำหรับนักท่องเที่ยวถ่ายรูปด้วยนะคะ ดูแล้วก็สบายตาเนาะนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดชมวิวสวยๆเลยค่ะ แนะนำนะคะเผื่อใครสนใจอยากมานะคะ